สวัสดีครับ อยู่ผมครับผมเอ็มจากประเสริฐเจริญยนต์นะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กับรายการ FAST SALE กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับรถนะครับผมเป็น Nissan อีกหนึ่งคันนะครับผมที่น่าใช้นะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับรถคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับรายละเอียดเจ้ารถคันนี้นะครับผมเป็นเจ้ารถ Nissan นะครับ Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง อี นะครับผม Sportech นะครับผมรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะโอเคในส่วนของด้านหน้าเจ้ารถคันนี้นะฮะในส่วนของไฟหน้ากระจังหน้าเดิมๆเป็นโฉมเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมเป็นโฉมเดิมเลยทางเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะฮะในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแล้วก็ในส่วนของไฟก็จะไม่ได้มีรอยขุ่นมัวใดๆเลยทั้งสิ้นนะฮะผมสภาพสวยงามโอเคเราถัดไปดูในส่วนของด้านข้างรถกันนิดนึงนะฮะในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับแม็กเดิมๆนะครับของ Nissan เลยแต่เป็นโฉมที่สวยงามมากนะฮะโอเคนะครับในส่วนของตัวยางนะครับผมเป็นยางเบอร์ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า นะครับเป็นยางขอบสิบห้านะครับผมสภาพสวยงามใช้งานได้ยาวๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะฮะ โอเคนะครับผมเรามาถึงในส่วนของด้านในตัวรถกันแล้วนะฮะเจ้ารถคันนี้นะครับผมสภาพด้านในโดยรวมถือว่าสวยงามเลยนะฮะในส่วนของคอนโซลนะครับหรือในส่วนของแผงประตูนะครับผมในส่วนของเบาะหรือ อะไรต่างๆที่อยู่ภายในนะครับสภาพสวยงามกันเลยนะฮะเรามาดูในส่วนของหน้าจอเทปวิทยุกันบ้างนะฮะหน้าจอเทปวิทยุนะครับเป็นหน้าจอเดิมแล้วก็ในส่วนของแผงแอร์ก็เช่นกันนะฮะในส่วนของแผงแอร์ก็เป็นแผงแอร์เดิมนะครับผมเดิมๆเลยสภาพสวยงามไม่ได้มีรอยลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคเรามาดูในส่วนเกียร์รถกันบ้างเกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเองก็เป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่เรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของพวงมาลัยนี้ก็สภาพสวยงามไม่ได้มีรอยขาดลุ่ยอะไรทั้งสิ้นเลยฮะผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าปัดเลขไมล์กันบ้างในส่วนของหน้าปัดเลขไมล์เองนะฮะผมสภาพสวยงามไม่มีรอยขุ่นมัวใดๆเลยแล้วก็ในส่วนของ เลขไมล์เองก็ไม่ได้เยอะเลยนะฮะเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะฮะเพราะว่าทางเต็นท์เรานะครับผมมีบริการนะรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเลยยังไม่หมดเท่านี้นะฮะพร้อมยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าสุดยอดเลยนะฮะโอเคในส่วนของระบบต่างๆภายในรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบปรับกระจกเองก็เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของซอกในแผงประตูกันบ้างเนาะในส่วนของซอกในแผงประตูนะครับรอยน็อตต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับรถไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อใดๆมาเลยนะฮะในส่วนนี้นะครับผมรถไม่ได้มีการชนอะไรทั้งสิ้นนะฮะสภาพสวยงามกันเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะฮะเรามาถึงในส่วนของด้านท้ายรถกันแล้วนะครับผมในส่วนของด้านท้ายรถคันนี้นะฮะในส่วนของไฟท้ายด้านท้ายนะครับ จะเป็นโฉมเดิมเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะในส่วนของไฟท้ายไม่ได้มีรอยขุ่นมัวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรถคันนี้นะฮะสภาพสวยงามเลยสติกเกอร์ต่างๆนะครับ Almera หรือ Sportech ก็ยังอยู่ครบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในฝากระโปรงกันบ้างนะฮะโอเคนะฮะในส่วนของด้านในฝากระโปรงเรามาดูกันสภาพสวยงามเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของยางอะไหล่นะฮะ ในส่วนของยางอะไหล่ก็ยังมีอยู่ครบนะครับในส่วนของบล็อกแม่แรงแล้วก็แม่แรงก็ยังอยู่ครบนะครับในส่วนของรอยน็อตเม็ดอาร์คต่างๆของฝากระโปรงท้ายนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับคันนี้นะฮะสภาพสวยงามเลยเนียนกริบเลยนะฮะรถคันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะโอเคนะครับผมเรามาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องกันแล้วนะฮะในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมเจ้ารถคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมเจ้ารถคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับผมสติกเกอร์มอกแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับผมสภาพห้องเครื่องก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของตัวเครื่องก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมโอเคนะครับผม ผมขออนุญาตย้ำราคากับลูกค้าอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะรถคันนี้นะครับผมเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี นะครับผมเป็นตัว Sportech นะครับผมรถคันนี้ราคาอยู่เพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสามารถทักเข้ามาหาเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนหรือ Facebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่ด้านบนได้เลยนะฮะในส่วนของลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางเรานะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ทางรายการ FASTSALE แล้วก็ผมเองนะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ